สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับคลิป Review ตัวเองกันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งคลิปในวันนี้จะเป็นของ Crossbone Gundam X1 Custom นะครับผม ซึ่ง X1 เนี่ยเป็นหุ่นที่ดีมากๆในโหมดของ 2500 นะครับผม ก็เริ่มกันเลยกับแมตช์แรกนะครับ คู่กับบาเอลนะครับผมทั้ง X1 และบาเอลเป็นหุ่นประชิดที่ดีมากๆนะครับผม บาเอลนะครับไปจัดการตัว sup นะครับผมซึ่งก็คือแฟนทอมนะครับ แฟนทอมเห็นจังหวะนะครับจะขึ้นมาฟันแต่โดนแส้ฟาดนะครับผม X1 นะครับสแปมแส้รัวๆนะครับของดีมากนะครับฟาดทีละ 90 นะครับ2ที 150 ได้จังหวะกวาดรวบนะครับผมยืนแคมป์ต่อนะครับ ปรากฏว่ารีบอลมาจากด้านข้างนะครับผมเตะไปก่อน แต่ว่าก็เปิดจังหวะให้ไบเอลทำ combo ได้นะครับผมแฟนทอมเปิดไฟนะครับเอาแส้ฟาดกลับไป เข้ามาฟันนะครับหยิบ Tobia นะครับทุบนะครับผมซึ่งมันจะมี super armor นะครับซึ่งทำให้เวลาดู damage ตัวมันจะไม่กระตุกนะครับผม โอเคครับผมกลับมา ตัวแฟนทอมเริ่มทิ้งระยะห่างนะครับ กด Extend Burst นะครับไล่จังหวะ boost หมดนะครับ ต้องถอยออกนะครับผม ใช้พีคอกยิงอัดกระจายเข้ามานะครับ แฟนทอมหนีออกนะครับผมไบ นะครับผมเสีย life แรกก่อนไบเอลนะครับผมแต่ไบเอลยังพอเหลืออยู่นะครับผม แฟนทอมพุ่งเข้ามานะครับผมจะปล่อย nuke นะครับผมแต่ว่าไบเอลลากรีบอลขึ้นไปได้ก่อนนะครับ ถือว่าเกมรูปเกมนี้จะค่อนข้างดีมาก เพราะว่าช่วงต้นเกมนะครับผมทำ flow ไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับ กดดันอีกฝั่งหนึ่งด้วยการที่เลือดเขาน้อยมากทำให้เขาเล่นได้ลำบากนะครับ จะเห็นลักษณะว่าเราพอแยกได้ปุ๊บคือเราจับแยกเลยนะครับผมแต่พอเขาเริ่ม neutral game นะครับผมเราก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะ X1 มีทั้งปืนและมี Tobia ที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเรียกออกมาพุ่งชนหรือจับทุบก็ตาม ช่วงต้นเกมเราสามารถบุกเข้าใส่ได้ในระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าผ้าคลุมของ Crossbone นะครับมันสามารถกันพวก beam ได้นะครับ ครับอยู่กับคู่เดิมนะครับผมเริ่มมารีบอลเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมใช้แส้นะครับแต่กดผิดกลายเป็นแส้จับนะครับ เข้าระยะฟาดข้างนะครับผม X3 รีบเข้ามาช่วยนะครับ จะโดนไบเอลลากขึ้นไปนะครับ รีบอลมาคัดได้นะครับ เห็น X3 อยู่ในระยะนะครับเอาแส้หวดนะครับผมจะหยิบ Tobia ฟาดแต่ฟาดไม่ถึงนะครับผมเลยเรียก Tobia ออกไปนะครับแต่เขาตัด track เข้ามานะครับ หันกลับมานะครับผมรีบอลตัวว่างๆนะครับผมปล่อย X3 ให้กับไบเอลไปนะครับยิงรีบอลล้มหันกลับไปมองนะครับไบเอลลาก ไม่สนใจนะครับปล่อยไบเอลเลยนะครับผม รีบอลเข้ามานะครับ จะเข้ามาฟันหยิบแส้ฟาดนะครับ ยิง beam นะครับหยิบ Tobia ฟาดแต่ฟาดไม่โดนนะครับโดนสลิงนะครับ โดนฟันตายก่อนเช่นเดิมนะครับ ไบเอลโลนะครับผมรีบเข้ามาปิดเกมนะครับผม ใส่ผ้าคลุมครับไล่ยิงรีบอลนะครับผมแต่ X3 เข้ามาในระยะนะครับไม่สามารถทำได้ โชคดีรีบอลเข้ามายิงเกโรบีอัดหน้านะครับอยู่ระยะดาบพอดีนะครับ X3 เปิด boost นะครับเตะลงนะครับผม เป้าเหลืองนะครับหลบกาก้า เอาแส้ฟาด X3 ออกไปได้นะครับชาร์จปล่อย nuke นะครับแต่ X3 กระโดดขึ้นมาก่อนนะครับผม รีบอลตั้งการ์ดครับผม หันกลับมาโดน nuke ของ X3 กลับนะครับตอนนี้บาเอลพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตนะครับทั้งสองคนพยายามไล่ทำให้มีช่องว่างนะครับแล้วรีบวิ่งมาดักนะครับรีบอนทันซัมเรียก Tobia นะครับผมและดูมุมโค้งอันน่าเกลียดของ Tobia นะครับผม
肉体はただの器にしか過ぎない。
ก็จะเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเข้าไปฟันตลอดเวลานะครับผมแม้ว่าคุณจะเป็นบาเอลก็ตามถ้าสถานการณ์ไม่สู้ดีคุณสามารถหนีได้นะครับผมให้เพื่อนชนแทนไปก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็การวิ่งไล่กันเป็นวงกลมไม่ใช่คำตอบนะครับผมวิ่งไปดักหน้านี่แหละดีที่สุดนะครับผมแล้วก็สแปม Tobia ได้นะครับอีกเกมนึงนะครับมาอยู่กับ rank match ที่เป็น shuffle นะครับผม รอบนี้ผมคู่กับเอ็กเซียนะครับผม ก่อนอื่นเริ่มเกมเอ็กเซียพุ่งไปก่อนนะครับผม ก็ต้องวางตัว safe ๆนะครับ ลูเปสมานะครับผมปล่อยชาร์จยิงนะครับยิงบาสุก้าอัดไป ปาหอกไปแล้วนะครับผม โดนปากระบองนะครับผม ฮามานนะครับผมอยู่ไกลๆนะครับผมคอยยิง นะครับ เห็นจังหวะเข้ามาฟันบาบาทอสนะครับบาบาทอสเด้งหนีนะครับผม จะเอาแส้ฟาดนะครับคิดว่าเขาจะเข้ามาแต่ว่าเขายิงก่อนนะครับไม่ได้เข้ามาเต็มๆครับ บาบาทอส low นะครับผมเอ็กเซียเก็บงานนะครับผมตกอยู่หน้าคิวิเล่พอดีนะครับปล่อยของไปไล่คิวิเล่นะครับ ลูเปิร์ตเกิดขึ้นมานะครับผมก็โดนไล่ฆ่าก่อนนะครับ ส่งสัญญาณบอกเพื่อนว่าจะใช้ burst นะครับเพื่อนเปิด burst ก่อนเลยนะฮะ ลูปัสเด้งนะครับผมต้อง burst เติม boost ออกมานะครับผม โดนยิงซ้ำจนล้มนะครับผม เจอจังหวะมารุมมาตุ้มนะครับปล่อย nuke นะครับผมหลัง burst ใช้ได้1ครั้งนะฮะ เก็บได้อย่างคุ้มๆนะครับเอ็กเซียโลนะครับเรายังพอมีเลือดอยู่นะครับ ปล่อย Tobia ออกมานะครับผมด้วยมุมโค้งแบบ180องศานะครับบินกลับมาขัดขาลูปุตนะครับผมเปิดโอกาสให้ดาบเราฟันถึงนะครับ damage เต็มๆไป ฮะ มีคนเขาบอกกันว่าคอส 2500 เนี่ยคือ Tobia ไปแล้ว 2,000 นะครับอีก 500 นี่ค่าแซ่นะครับผมสำหรับ X1 นะครับ หุ่นจะค่อนข้างเข้าใจง่ายครับก็อย่างที่เห็นว่าเล่นรักษาระยะกลางระยะใกล้นะครับใครเข้ามาใกล้ก็ใช้แส้ฟาดนะครับผม แล้วก็ถ้าอยู่ไกลๆก็ยิง beam rifle ชาร์จยิงปล่อย Tobia นะครับไปเรื่อยๆนะครับ อีกเกมนึงนะครับผมมาอยู่กับ กูเชียนนะครับผมรีเบคฟูซิตี้นะครับ เอ็กเชียอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ คิวเล่ฮามานนะครับ อันนี้ ยิงขัดเพื่อนนะครับผมแล้วก็ฟาดเป้าที่เพื่อนเล็งด้วยนะครับช่วงต้นเกมยังไม่ชินนะครับผมเลยล็อกเป้าเดียวกับเพื่อนบ่อยมาก นะครับ ยิงคิวเวเล่ล้มไปนะครับเอ็กเซียเข้ามานะครับผมโดนฟันดักได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป้ามาแล้วนะครับต้องปล่อยชาร์จยิงนะครับขัดไปก่อนนะฮะ เอ็กเซียลุกขึ้นมาโดนลุมหนีบนะครับผม พยายามเอาแส้แคมป์นะครับแต่เอ็กเซียหนีไม่ได้นะครับใช้ท่ากระโดดออกนะครับ กด burst หนีนะครับบุกเข้าไปหากูเชียนแทนนะครับแล้วก็วนกลับมา ครับ อันนี้ผมก็พลาดว่าลืมดูว่าผ้าคลุมโหลดแล้วนะครับผม ปล่อย Tobia ทิ้งไว้นะครับเอ็กเซียจังหวะ drop โดน Tobia พอดีนะครับสังเกตเห็นผ้าคลุมหยิบกลับมาใส่นะครับแล้วก็แตกเต็มๆนะครับผมบิมเอ็กเซีย ไล่ฮามานครับ Tobia เลี้ยว เนียนๆไปอีกแล้วนะครับ เอ็กเซียโดดดึงๆนะครับ เข้าไปไล่โดนยิงตายก่อนนะครับผม กูเชียเริ่มเล่น safe ขึ้นนะครับผม Burst เข้าไปนะครับฟาดคิวเวเล่คิวเวเล่เด้งออกนะครับ super armor เข้าไปทุบเอ็กเซียนะครับผม ปล่อย nuke นะครับคิวเวเล่ pressure พอดีนะครับผมทำให้เขาสามารถ โดน damage ไป170นะครับผมเกือบล้มนะฮะแต่เขากาดที่เหลือได้ ครับกูเชียน หนีบเอ็กเซียตายนะครับแต่จังหวะ repair ทำให้เอ็กเซีย ไม่เสีย frame นะครับผมยิงกูเชียนตายได้ ทานซ้ำเข้ามานะครับเข้าจังหวะฟาดแส้นะครับผมผ่านไปฟาดเอ็กเซียคิวบิเล่พยายามช่วยพอเอ็กเซีย low นะครับก็โดนกูเชียนที่เกิดใหม่เข้ามาเสียบด้านหลัง ได้ง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้ช่วงท้ายนี้จะเห็นว่า pressure สนามทำให้คนไม่ระวังตัวกูเชียนค่อนข้างเยอะนะครับผม อันนี้คือการเล่นนำของ X1 นะครับผม นะฮะ ก็เป็นหุ่นที่ครบเครื่องครับดีทั้งนำทั้ง sup นะครับผม รอบสุดท้ายนะครับผมอยู่กับซาบัญญานะครับผม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฟูเซเบอร์ นะครับผมแล้วก็คิวเบเล่ฮามานเหมือนเดิมนะครับ เริ่มเกมครับผมส่งสัญญาณว่าจะไปข้างหน้านะครับ ครับผมควอนต้าฟูเซเบอร์เข้ามานะครับผมเข้าระยะ Tobia ลงนะครับผมแซ่ลงครับลุกขึ้นมา หยิบ Tobia ฟาดนะครับ super armor เลยครับอาชิต ฮามานล้มไปก่อนนะครับผมฟาดฟูเซเบอร์ไปอีกทีหนึ่งฟาดฮามานไม่โดนครับผมมุมหันไปล่างนิดนึง นะครับ ลุกขึ้นมาได้โล่นะครับผมแต่ว่า step ออกมาฟาดแซ่แล้วเลยไม่ใช้ combo ใหญ่นะครับผมจะเข้าไปหาฟูเซเบอร์โล่หมดพอดีนะครับผมแต่ว่าซาบัญญาซ้ำสวยนะครับฟูเซเบอร์ล่วง อันนี้จับใช้แส้จับคิวเบเล่นะครับผมโดนแต่ว่าคิวเบเล่ใช้ pressure มี super armor นะครับผมก็เลยไม่ติด นะฮะ ฟูเซเบอร์เด้งนะครับผมเสีย burst ไปนะครับจากการเด้งนะฮะ ก็ถ่วงเวลานะครับผม ยิงยิงบินบินถ่วงเวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็โดนยิงตายนะครับ Tobia บินไม่โดนเมื่อกี้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ทำให้เขาใช้ burst ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ โดนเกโรวิเพื่อนนะครับผมหายไป 40 damage นะครับผมจากผ้าคลุม ครับหยิบ Tobia มาฟาดกด burst เพิ่มระยะนะครับผมลงหัวคิวิเล่นะครับผมอันนี้คือเขาไม่น่าจะไม่ได้ระวังตัวจริงๆนะครับ นะฮะวิธีเล่นเข้าใจง่ายๆเลยครับผม ใครเข้าระยะกลางเรามาฟาดแส้นะครับใครจะเข้ามาฟันหรือ อยากเข้าแบบชัวร์ๆก็หยิบ Tobia ฟาดไปเลยฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผมก็ยังไงลองเล่นกันดูนะครับ